สวัสดีค่ะ วันนี้วัตถุดิบหลักของเราเดินทางส่งตรงมาจาก ตันแตน อันนี้คือไข่จั๊กจั่นนะคะ เราสั่งมาจากที่ขอนแก่นเดลิเวอรี่นะ แม่สั่งมา สี่สิบ ไข่นะ สองชุด สองร้อยเนี่ย ได้ประมาณนี้แหละ ตกตัวละห้าบาทอะ ดูทุกคน อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ แม่จะทำการเอาตัวอ่อนของเขาอะไข่จั๊กจั่นมาอบลมร้อนนะคะ เอา เอาฟอยล์ห่อเนาะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีใบตอง แบบนี้เลย แยกออกมาจากข้าวสารนะคะ ข้าวสารเขาน่าจะใส่มาเพื่อไล่ความชื้นน่ะเนาะ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อันนี้แม่ไม่มีความรู้จริงๆ นี่เลย แล้วแม่ก็จะใส่เกลือกับผงนัวลงไปเพื่อความนัว เสร็จแล้วเราจะห่อได้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำไปอบ อบไม่ถึงห้านาทีนะคะ จากนั้นแม่จะมาตำส้มตำรอเนาะ ระหว่างรออบเราก็จะมาตำส้มตำ มีพริกมะเขือเทศมะนาว ใส่น้ำปลาร้าลงไป อ่า ใส่บักกอกลงไปเด้อจ้า เหลืออยู่หน่วยสุดท้ายแล้ว ความนัว บีบมะนาวเปียงหนึ่ง น้ำปลา เมกาเชฟ อ่า ใส่เศษบักฮุงลงไป โคเล่ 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 ก็สิได้แบบนี้ เท เป็นไดหน้าตา พร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้อง โรยผักกระถิน เม็ดกระถินนิดนึง ก็สิพร้อมเสิร์ฟ จ้า หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กินเที่ยวไปกับแม่ วันนี้แม่มีเมนู ส้มตำเด้อพี่น้อง กับอันนี้ พี่น้องเคยเห็นบ่ นี่ เห็นไหม มันคืออะไร มันคือไข่จักจั่นนะคะ ไข่จักจั่นเด้อพี่น้อง แม่เอาไปอบหม้อลมร้อนมานะ หม้อทอดลมร้อนมา บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเด้อพี่น้อง มาลองกินกันเบิ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย เขาบอกว่า ปั้นคำใหญ่ๆมาแบบนี้ อันนี้แม่โรยเกลือมาแล้วเด้อ เออ เราก็เฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้ เห็นบ่ เห็นบ่ เออเนี่ย บีบีบีให้มันเกิดเหลืองๆจั่งซี้ ความนัวมันออกจั่งซี้แหม โอ้ มันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ตัวละห้าบาทเด้นี่พี่น้อง เมิดนี่สองร้อยบาทเด้อจ้า ใส่ลองเบิ่งดู มันสิเป็นจั่งใด เอาให้เมิด กินมือเด้อจ้ะ อืม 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 มันพี่น้อง มันนัว อืม เฮาบ่บายดอกพี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบนี้ดีกว่า กินเป็นคำๆ อื้อหือ สิหมดฤดูกาลแล้วเด้เขาว่า สุดท้ายแล้ว ฟ้าวกินก่อน อื้อหือ แซ่บพี่น้อง อืมบ่ต้องบาย กินจั่งซี้เลย สมกับมันแพงอยู่พี่น้อง อือหือ นัว มัน ตอนแรกที่ว่าซื้อมากินเนี่ย คิดว่ามันสิคือดักแด้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง บ่คือ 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 ตัวพี่น้อง อีกสักคำ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม The best บอกเลย The best แซ่บ แซ่บคัก ต่อพี่น้อง เฮ้ย ตำบักหุ่ง อื้อหือ ตำเองพี่น้องให้บักกอก กินกับผักบุ้งอ่อน ป๊าด แซ่บแท้ อือหือ ว้าย สุดเท่านั้นพี่น้อง ตำใส่บักกอก แซ่บแห้ง อืม อืม กินกับปลาดุกย่างพี่น้อง ของแซ่บเลยเนี่ย แม่มากมักปลาดุกย่าง อืม ปลาดุกก็แซ่บ ตับเบิ่งดู จ้ำน้ำปลาแดกปะเนี่ย อื้อหือ นัว อืม แซ่บ อืม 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 แซ่บพี่น้องแซ่บทั้งเผ็ด ผักบุ้งอันนี้ไหม ผักบุ้งอ่อนไหมต้นอ่อนมันไหม แซ่บแซ่บ เบิง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม แซ่บ อืม จำน้ำปลาแดก อืม ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน โอ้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  อุ้ย คีบปลาดุก อืม คีบปลาดุก อืม ที่สุดที่สุดของพ่อแม่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง อืม มากินกะเพรากับปลาน้ำกันเด้อมาพี่น้อง อืม อืม คุณน่ะ อืม บักฮุงกรอบแห้ง อืม โอเค เดี๋ยวแม่สิไปนั่งเล่นต่อเด้อบัดนี้ พี่น้อง แม่สิไปกินกับครอบครัวก่อน ต่อไปแม่จะทำคลิปอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ กินเที่ยวไปกับแม่ แซ่บพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ก้นกิ้ง